สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเด็กชายสุริยันช่วยคำชู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3
ผมชื่อเด็กชายศิรวิช สุริพงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3ครับ
พวกเราตัวแทนโครงงานเรื่อง ความมีวินัยในการเรียนออนไลน์
ประเภทโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3ครูที่ปรึกษาครูเกียรติศักดิ์และครูณัฐภพครับ
ที่มาสาเหตุของปัญหา ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ได้แพร่ระบาดในประเทศไทย จึงทำให้ทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบ ทำให้การเรียนการสอนต้องหยุดชะงักและล่าช้าในการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เป็นต้นมา เป็นเหตุให้การเรียนการสอนต้องปรับเป็นไปในรูปแบบใหม่ คือการเรียนออนไลน์ โดยนักเรียนจะต้องเข้าเรียนออนไลน์ ปัญหาที่เกิดคือ นักเรียนเข้าเรียนค่อนข้างน้อย ไม่ส่งงานรวมถึงบางส่วนไม่สนใจในการเข้าเรียนออนไลน์
วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อให้นักเรียนตระหนักและเอาใจใส่ในการเรียนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและมีวินัยในการเรียนออนไลน์ เป้าหมาย นักเรียนเอาใจใส่และมีส่วนร่วมในการเรียนออนไลน์ นักเรียนมีระเบียบวินัยในการเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้น
หลักคุณธรรมที่นำมาใช้ หลักธรรมอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วางแผนเข้าเรียนโดยเข้าโฮมรูมเช็คชื่อทุกเช้า วิริยะ เข้าเรียนตรงตามเวลาพร้อมทำงานส่งให้ครบตามที่กำหนด จิตตะ เอาใจใส่ในการเรียนและเข้าเรียนในแต่ละวัน วิมังสา สรุปตารางเวลาเรียนของตนเองในแต่ละวัน
วิธีการดำเนินโครงงานของห้องม.3/3 สังเกตพฤติกรรมของเพื่อนในห้อง วางแผนแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกับครูประจำชั้น ตัวแทนห้องลองทำตัวอย่างตารางสรุปเวลา ตัวแทนของห้องให้เพื่อนๆในห้องทำตารางสรุปเวลาเรียน เพื่อนๆในห้องทุกคนทำตารางสรุปการเรียนออนไลน์ทุกๆวัน ส่งครูที่ปรึกษา ครูที่ปรึกษาเช็คชื่อและให้คะแนนในคาบโฮมรูม อันนี้เป็นภาพรวมของอินโฟกราฟิกเพื่อนๆในห้องของผมครับ
ผลการดำเนินโครงงาน จากที่ได้สังเกตเพื่อนๆในห้อง พบว่าส่วนใหญ่มีพฤติกรรมที่ปรับเปลี่ยนไป เพื่อนในห้อง70%เข้าเรียนออนไลน์มากกว่าภาคเรียนที่ 1 ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะมีพฤติกรรมที่ตื่นเช้าก่อนเวลาโฮมรูม และก่อนที่จะเข้าโฮมรูม เพื่อนๆมักจะส่งข้อความมาเตือนเมื่อเวลาโฮมรูมช้ากว่าปกติ สมาชิกในห้องมีการทำตารางสรุปเวลาหรือบันทึกการเรียนรู้ รายงานครูที่ปรึกษาทุกวัน อันนี้เป็น Mind Mapping บูรณาการร่วมกับ 8 กลุ่มสาระครับ
อันนี้เป็นรูปภาพโครงงานของที่ห้องที่พวกผมทำครับ รายชื่อนักเรียนแกนนำ เด็กชายศิรวิทย์ สุจริพงษ์ เด็กชายสุริยันช่วยคำชู เด็กชายรัฐภูมินุ่มนุ่ม เด็กชายธนศักดิ์ลำพาย เด็กชายจงรักเสาทอง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ